통화기금 IMF의 관리를 받게 된 우리 경제의 통탄스런
자금난으로 끝내 부도를 내고 고유 외환 고갈로 결국 국제통화기금 IMF로부터 구제금융을 지원받게 됐습니다.
เรื่องนี้ไม่น่าเกิดขึ้นเลย ฉันไม่เคยคิดเลยว่า IMF จะทำร้ายชีวิตฉันขนาดนี้ ถ้าเรื่องมันไม่กลายเป็นแบบนี้ มันก็คงจะดี ฉันผิดอะไร ทำไมอยู่ๆ ฉันต้องสูญเสียทั้งงาน ทั้งบ้าน ต้องตกไปอยู่ในสภาพคนข้างถนน ชีวิตของฉัน ครอบครัวของฉัน จะเป็นยังไงต่อไป ฉันจะต้องหางานทำใหม่ ทำงานหาเงินไม่พอจะจ่ายค่าเช่าบ้านเดือนละ 8,000 บาท ต้องดิ้นรนหาทางให้อยู่รอดเป็นปีๆ จนวันหนึ่งมีคนมาแนะนำธุรกิจขายตรงให้ฉัน เขาบอกว่าเป็นธุรกิจที่จะเปลี่ยนคนธรรมดาธรรมดาให้เป็นเศรษฐีได้ แม้ไม่มีอะไรก็สามารถประสบความสำเร็จได้ และฉันก็ตัดสินใจทำธุรกิจขายตรงกับบริษัทนั้น แต่ ตลอด 6 ปีที่ทำธุรกิจ สิ่งที่ฉันได้มาคือหนี้3 ล้านบาท แล้วต่อจากนี้ฉันจะทำยังไงต่อไป ความหวังที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น ก็สลายกลายเป็นฝุ่น มืดแปดด้าน มองไม่เห็นทางที่จะเดินต่อ ในระหว่างที่ฉันกำลังหาทางออก ฉันก็ได้มาพบกับ Atomy แม้บริษัทจะดูลำบาก แทบจะไม่มีเงินเลยด้วยซ้ำ แต่คนที่ชวนฉันเป็นคนที่เคยเจ็บเพราะธุรกิจขายตรงด้วยกัน ฉันก็เลยลองเก็บมาคิดดู ผ่านไปได้ 2-3 วัน ฉันก็ได้ไปเข้าร่วมงานสัมมนา หลังจากที่ฉันฟังการบรรยายของท่านประธาน น้ำตาฉันไหลออกมาไม่หยุด ความต้องการและความหวังที่ฝังอยู่ลึกๆในใจ ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นอีกครั้งด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นของท่านประธาน ฉันยังจำมันได้ดี ธุรกิจขายตรงใหม่ที่ฉันเลือกทำอีกครั้ง คนที่รู้จักก็หายไปหมด เพราะล้มเหลวจากธุรกิจที่เคยทำด้วยกัน ฉันถือเครื่องสำอาง เดินไปทั่ว หวังจะขายให้ได้สักชุด แต่สิ่งที่ได้กลับมา มีแต่อคติและคำดูถูก
ไม่มีอะไรจะทำแล้วเหรอถึงไปทำขายตรงน่ะ
หนังหน้าอย่างนี้กล้ามาขายเครื่องสำอางได้ยังไง
บ้าไปแล้วหรือเปล่า ตั้งสติหน่อย
ทำไมเราไม่เคยย้อนมองดูสภาพตัวเราเองเลย ทำไมเราดูต่ำต้อยได้ขนาดนี้ ไม่ ไม่จริงหรอก ถึงเราจะโดนคนชี้หน้าด่า ถ้าเราหยุดอยู่ตรงนี้ แล้วชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงได้ยังไง งั้นบ้าไปเลย งั้นบ้ากันไปเลย ถ้าเราไม่บ้า ไม่คลั่งกับสิ่งที่ทำอยู่ แล้วเมื่อไหร่จะประสบความสำเร็จล่ะ ฉันคลั่งในสินค้า ฉันคลั่งในบริษัท ฉันทำงานด้วยความมุ่งมั่น เวลาผ่านไป1 ปี 2 ปี ความยากลำบากที่ผ่านมากลายเป็นสิ่งดีๆให้กับชีวิต ฉันจะต้องเข้มแข็งให้ถึงที่สุด เข้มแข็งกับโลกอันโหดร้าย เข้มแข็งจนกว่าจะสำเร็จ ถ้าเราไม่บ้ากับงานที่ทำ เราก็ไม่มีทางสำเร็จได้ ถ้าเรามีฝันที่ชัดเจน แล้วฝันนั้นจะกลายเป็นจริง ความเชื่อมั่นของอะโทมี่ได้ถูกยืนยันได้เหล่าผู้ประสบความสำเร็จ และตอนนี้ฉันก็กลายเป็นหนึ่งในผู้ประสบความสำเร็จนั้น ในตอนที่ไม่เหลืออะไรเลย ทำงานหาเช้ากินค่ำ คิดหาทางออกไม่ได้ ตอนที่ลูกชายกำลังเตรียมสอบ แทนที่จะช่วยเหลืออะไรเขาได้ แต่กลับเป็นแค่ภาระให้กับเขา ตอนนี้ฉันได้กลายเป็นผู้ประสบความสำเร็จที่ครอบครัวยอมรับ ลูกเป็ดขี้เหร่ที่เคยถูกกดขี่ข่มเหง มีแต่คนดูถูก ไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองคือหงส์ เอาชนะคำอคติที่มีต่อธุรกิจขายตรง รอยด่างพร้อยจากความล้มเหลว แม้ฉันเคยเป็นแค่ลูกเป็ดขี้เหร่ แต่ด้วยความทุ่มเทและความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้ฉันกลายเป็นหงส์อย่างภาคภูมิ แม้วันนี้คุณจะเป็นเพียงลูกเป็ดขี้เหร่ ความทุ่มเทและมุ่งมั่นจะเปลี่ยนแปลงคุณ ให้ถึงวันที่เราประสบความสำเร็จกลายเป็นหงส์พร้อมสยายปีกที่งดงาม